สนุกไหม สนุก สนุกไหม สนุกครับ
จริงๆแล้วเหตุการณ์นี้ ในเรื่องของการฟื้นฟูหาดโดยหน่วยราชการเนี่ยนะคะ มันก็มีมาเรื่อยๆอ่ะสิบปีย้อนหลังไปนะคะแล้วก็ ทางภาคประชาชนเองเราก็จับตามองมาตลอด
คุณก็ดูสภาพเองแล้วกันนะครับ แต่เอาบิ๊กแบ็กมานะเพราะ มากันคลื่นนะพอหน้าหมดหน้ามรสุมเนี่ย มันจะประจานเนี่ย
ตามจริงแล้วคุณหยุดโครงสร้างแข็ง ถ้ารื้อออกได้ก็ควรจะรื้อให้ระบบธรรมชาติมันฟื้นตัวเองและบางจุดที่กำลังทดลองก็คือวิธีการเติมทรายถ้าคุณต้องการจะใช้งบประมาณมากเลยไม่ใช้แล้วมันอึดอัดเนี่ยก็เอางบเนี่ยไปใช้ในการเติมทรายคุณได้เงินเหมือนกันนะ มันถูกกว่าด้วยแล้วก็การเติมทรายเนี่ยมันต้องศึกษาว่าทรายมันต้องเป็นชนิดที่ใกล้เคียงเลยมันมีองค์ความรู้อยู่
ณที่ซึ่งสายน้ำปะทะกับความสงบนิ่งของผืนแผ่นดิน มันคือหาดทราย รอยต่อมหัศจรรย์ซึ่งทำหน้าที่ลดความเกรี้ยวกราดของธรรมชาติผู้ยิ่งใหญ่ ในเวลาปกติ เมื่อกระแสน้ำรุนแรงเคลื่อนเข้าหาแผ่นดิน ทรายเม็ดเล็กๆหลายล้านเม็ด จะรวมตัวกันเป็นกำแพงชะลอความเร็วของสายน้ำและเคลื่อนไปตามเกลียวคลื่นเพื่อปลอบโยนสายน้ำให้ลดความรุนแรงลง จากนั้น ทรายจะกลับมาอิงแอบอยู่บนฝั่ง เพื่อรอเวลาพิทักษ์แผ่นดินอีกครั้ง อีกครั้ง และอีกครั้ง เมื่อถึงฤดูมรสุม เม็ดทรายจะถูกคลื่นซัดกระแทกให้พรากไปจากชายฝั่ง แต่ก็ไม่เคยยอมแพ้ มันไปรวมตัวกันนอกชายฝั่ง กลายเป็นสันทรายขนาดใหญ่ ยืนหยัดสู้กับกระแสคลื่นที่รุนแรง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เม็ดทรายไม่เคยยอมแพ้ และไม่เคยหยุดพิทักษ์ชายฝั่ง และทุกชีวิตบนแผ่นดิน
วันที่เอาดินลูกรังมาลงเนี่ยก็คือเด็กในเครือข่ายสงขลาฟอรัมมาเห็นก่อนเลย ในขณะที่เจ้าของพื้นที่เนี่ยยังยังไม่รู้เลยอะนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ที่เห็นเนี่ยจากที่เราสังเกตเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับมีการจะทำเป็นถนนลูกรังเข้าไปนะครับซึ่งการทำถนนลูกรังเนี่ยบริเวณชายหาดเนี่ย เอ่อมันไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับอันนี้จึงเป็นโครงการที่แปลกมากเลยว่าเขาทำไปทำไม คือถ้าพูดถึงในมุมของการแก้ไขเนี่ยมันแก้ไขไม่ยาก คือเราต้องไปดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ ถ้าเราทราบว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากการที่มีสิ่งก่อสร้างรบกวนเราเอาสิ่งก่อสร้างนั้นออกปัญหาก็จบ
จากต้นน้ำบนภูเขา สายน้ำไหลผ่านลำธาร ลำห้วย คลอง และแม่น้ำ แล้วชักชวนให้หิน ดิน กรวด ทราย มาเป็นผู้ร่วมเดินทาง เมื่อคาราวานเล็กๆนี้ไปถึงทะเล คลื่นจะจำแนกผู้ร่วมทางออกเป็นหมวดหมู่ ทรายซึ่งมีขนาดเล็กที่สุด จะถูกพัดห่างจากปากแม่น้ำออกไปไกลมากที่สุด ไปรวมตัวกัน กลายเป็นชายหาดภาคใต้ของประเทศไทย การเดินทางของเม็ดทรายไม่มีวันจบสิ้น เพราะเม็ดทรายผูกพันอยู่กับคลื่น คลื่นพาเม็ดทรายออกเดินทาง ทำหน้าที่ลดการปะทะกันระหว่างทะเลกับชายฝั่ง เพื่อปกป้องและดูแลทุกชีวิตบนแผ่นดิน ช่วยกันรักษาชายหาด